วันนี้เราอยู่ใน King Legacy กันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอน AFK ฟาร์มคีบฉลามไม่สิฟันฉลามครับทุกคน แล้วก่อนที่จะไปสอนผมมีอะไรจะบอกครับว่า ตอนนี้ผมมีกุญแจอยู่ 750 อันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว ในอนาคตอีก คิดว่าน่าจะอีกไม่นานเดี๋ยวผมจะทำคลิปสุ่มผลอีกรอบหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวต่อไปเราไปเกาะอาลองกันต่อเลยครับ ซึ่งวิธีนี้ใช้ผลชอปเปอร์ฟาร์มเหมือนเดิมครับ ซึ่ง stat ที่ต้องอัพก็เป็น stat melee เหมือนเดิมนะครับทุกคนมา ใกล้ถึงนะครับเกาะอาลอง แล้วทุกคนก็เตรียม auto click อะไรไปพร้อมด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าอาลองมันจะฆ่าได้ครับ มันตีเบามาก มาถึงแล้วเราก็แปลงร่างเป็นร่างแรกเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็มาเติมตีฟรีๆเลยครับ แค่นี้นะครับการฟาร์ม หรือถ้าใครอยากได้ทางเนื้อปลาอยากได้ทั้งฟันฉลามทุกคนสามารถใช้ผลสัตว์แล้วก็ ใช้ทีนี้ทาร์ก AFK ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมสอนทำแบบนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้ครับ นี่ได้ครับฟันฉลามครับทุกคน ก็มีแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ